งหา ซึ่งอาหารทะยานไปในนภา หมู่ปักษายังขยันหมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกาจิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทิน ออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก ถ้าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซตื่นขึ้นรับ สดับธรรม สุขสิริ สวัสดิ์พิพัฒนชัยมงคล ขอความสุขความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัตวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพระเจ้า ขอข้าพระเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมารณโคนต้นมหาโพธิ์ ทรงถึงความเป็นเลิศยอดเยี่ยมทรงปิติปาโมทย์อยู่เหนืออชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่ายณโปคระปัทภีอันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิดเวลาที่กำหนดไว้ดีงานมงคลดีรุ่งแจ้งดีความพยายามดีชั่วขณะหนึ่งดีชั่วครู่หนึ่งดีการบูชาดีแด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กายกรรมอันเป็นกุศลวจีกรรมอันเป็นกุศลมโนกรรมอันเป็นกุศล ความปรารถนาดีอันเป็นกุศลซึ่งผู้ที่ได้ประพฤติกรรมอันเป็นกุศล ย่อมประสบความสุขดีเทิน ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ วันนี้ ตรงกับวันศุกร์ วันนี้